สวัสดีจ้า สวัสดีตอนเช้านะคะ วันนี้นะคะ ดูแม่มะลิเรานะคะ เดินมานะคะ คุณแม่จ้าไม่ใช่เดินนะคะ เหมือนจะวิ่งเลยนะคะ ตอนนี้นะคะพาลูกขวานวิ่งแล้ว <laughs> วิ่งมาแล้วนะคะ คุณแม่วิ่งมาแล้วนะคะ มาทานส่วนแบ่งนะคะ คะแนนคุณแม่คุณพ่อทุกท่านเลยนะคะ ท่านเมตตาเมื่อคืนนี้นะคะ เมื่อคืนผลไม้ก็หมดนะคะ คุณแม่คุณพ่อใจดีใจบุญนะคะ ท่านเมตตาคุณยายเจ้าคุณกับแม่มะลินะคะ นี่ก็แม่มะลิได้ทานแล้วนะคะ ส่วนแบ่งนะคะ ที่คุณพ่อคุณแม่ทุกท่านเมตตาเข้ามาให้นะคะป้อนผลไม้หวานๆให้กับคุณยายช้างทั้งสองเชือกนะคะ ก็ขอสาธุบุญด้วยนะคะ สาธุสาธุนะคะ ที่ทุกท่านเมตตานะคะ ช่วยเหลือช่องเล็กๆ ไม่เคยลืมนะคะ ทำให้คุณยายช้างทั้งสองเชือกนะคะ ได้ทานทั้งผลไม้หวานๆต้นหญ้าอ่อนๆนะคะ แล้วก็ต้นสับปะรดสวยๆงามๆนะคะ ขอบพระคุณนะคะ คุณพ่อคุณแม่จ๋ากราบขอบพระคุณ ทุกๆคะแนน ทุกๆกำลังใจ ทุกๆคอมเมนต์นะคะ แล้วก็ทุกๆคำติชมที่ทุกท่านแวะเข้ามานะคะ ขอบพระคุณท่านมากๆเลยนะคะ กราบขอบพระคุณที่คุณพ่อคุณแม่ท่านเมตตากดไลค์กดแชร์ให้นะคะ แล้วก็ขอบพระคุณคุณแม่ในกลุ่มรักช้างด้วยนะคะ ที่ท่านเมตตาช่วยกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นสะพานบุญนะคะ แล้วก็มาเติมคะแนนเลี้ยงคุณยายเจ้าคุณกับแม่มะลินะคะ ขอให้ท่านเจริญยิ่งยิ่งขึ้นเลยนะคะ คุณพ่อคุณแม่จ๋าคิดหวังสิ่งใดได้ดั่งใจปรารถนานะคะ ขอให้เฮงปังๆทุกท่านเลยนะคะ ขอสาธุสาธุบุญกุศลท่านยิ่งใหญ่มากๆเลยนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กับคุณยายช้างทั้งสองเชือกด้วยนะคะ เดี๋ยวคุณยายทานไปก่อนนะคะ ตอนนี้นะคะ คุณยายก็จะทานไปเรื่อยๆนะคะ คุณแม่จ๋าคะแนนที่ท่านเมตตาเข้ามาให้นะคะ ก็ขอบพระคุณท่านมากๆเลยนะคะ ช่วยช้างทั้งสองเชือกนะคะ คุณยายก็มีรูปร่างอ้วนท้วนนะคะ ได้คะแนนที่คุณพ่อคุณแม่ท่านเมตตาเข้ามาให้นะคะ ก็กราบขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นสะพานบุญให้ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะยายขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ เจอกันคลิปหน้าจ้า สวัสดีนะคะ กราบขอบพระคุณจ้า